ภาษาไทยนั้นมีแต่โบราณมา ควรแก่ค่าการรักษาและเชิดชู ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียน Wachirawit ฝ่ายมัธยม จึงได้ถือโอกาสจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นมา โดยมีชื่องานว่า เอกลักษณ์ประจักษ์ค่าภาษาไทย ด้วยเจตนาที่จะปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในเรื่องความสำคัญ และคุณค่าของภาษาไทย อีกทั้งต้องการให้นักเรียนได้ฝึกปรือทักษะการใช้ภาษาไทย และการทำงานด้านต่างๆ
เป็นที่ทราบกันอยู่ดีแล้วครับว่าภาษาไทยของเรานั้น เกิดขึ้นมาแล้วในประมาณเจ็ดร้อยกว่าปี และก็คงอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบัน และครูคิดว่าก็คงจะอยู่ คู่กับชาติไทยตลอดไป แต่สุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงได้ปกปักรักษาท่านผู้บริหารคณะครูอาจารย์ นักเรียนและลูกๆทุกคนนั้น จงมีแต่ความสุขความ
เคารพคนสูงกว่า ศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมเคารพผู้ใหญ่เป็นอาจารย์รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยว่างพระเจ้า แผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ
เอาละค่ะถ้าทุกๆคนนะคะอยากรู้ว่าคนหนุ่มหรือคนแก่ที่จะมีประสบการณ์มากกว่ากันนะคะ ในโอกาสนี้
ผู้ดำเนินรายการโต้วาทีนะครับในญัตติที่ว่าคนหนุ่มไฟแรงหรือจะแก่งสู้คนแก่ประสบการณ์ ปรบมือให้กับฝ่ายเสนอนะครับจะนำ present ตัวเองนะครับ
ให้กับญัตติที่ว่าคนหนุ่มไฟแรงหรือจะแกร่งสู้แก่ประสบการณ์นะครับ ถึงบางคนถึงจะแก่แต่ก็มีประสบการณ์มากกว่าและสามารถใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตเกือบหกสิบปีของทั้งสามท่านนั้น ทำภารกิจกิจการใดได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยอย่างดีนะครับส่วนในรอบนี้ขอฝากนี้ก่อนครับ
เชิญอาจารย์นะครับดำรงนิมานพิสุทธิ์ครับ
สิบนิ้วน้อมพร้อมด้วยใจยกขึ้นไหว้ครูอาจารย์ขอพรสุนทรสารโปรดบันดาลความดลพรดีวาจาจงกล้าแกร่งปัญญาแจ้งประเสริฐศรีรู้รักสามัคคีโต้วาทีวันนี้เทิน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหนุ่มสาวที่มาเชียร์พวกเราครับ พวกเราอยู่ฝ่ายคนหนุ่มเพราะฉะนั้นเราได้เปรียบวันนี้เพราะคนที่มาฟังมีแต่หนุ่มสาวจริงไหมครับ คนแก่มีครูคนเดียวนะครับ
ด้านที่สี่นะคะ ด้านทุกคนมีหมดนะคะ คือด้านความแก่นะคะ แต่มีเด่นกว่าคนของคนหนุ่มสาวนะคะ ก็คือคิดเป็นทำเป็นแล้วก็สามารถแก้ปัญหาเป็นมากกว่าคนหนุ่มสาวนะคะ และดิฉันคิดว่ามั่นใจว่านะคะเด็กหนุ่มไหนเล่าจะเทียบเท่าคนแก่ประสบการณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ ก็พอหอมปากหอมคอสำหรับวันนี้ คนแก่แก่ประสบการณ์ ก็เพราะว่าตอนวัยหนุ่มเนี่ยพัฒนาการงานของตัวเองจนเป็นคนแก่อย่างมีคุณภาพ คนหนุ่มก็ต้องฟังคนแก่เพื่อช่วยการสร้างสรรค์และจรรโลงโลกให้สังคมมันยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
ไม่ครับป้า นะคะ ขอบคุณค่ะ เงียบกว่าประธานพูดอีก ทุกวันนี้ตำรับตำราที่พวกเราเรียนเรียนกันอยู่เนี่ย มีใครเป็นนางสาวหรือว่านายโดยอายุ ยี่สิบห้า เป็นคนแต่งบ้างคะ มีไหม
นะครับ พอคนหนุ่มมารวมกลุ่มกันรู้รักสามัคคี พอคนแก่มารวมตัวกันก่อม็อบ นะครับ มันเป็นความลำบากของคนแก่ใช่ไหมครับคนหนุ่มไฟแรงเนี่ยรอดอยู่แล้วเขามีกำลังเขามีเรี่ยวแรงเขาทำได้ทุกอย่างนะครับประสบการณ์เนี่ยสอนคนไม่จนยากอาจลำบากมากน้อยต้องเรียนรู้บางครั้งยากตรากตรำจำทนสู้ผิดเป็นครูเรียนรู้ผิดชั่วดี หนุ่มหรือแก่แท้จริงแค่เวลาสิ่งมุสาตั้งมาเพื่อเตือนขวัญ ว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาไม่จีรังถึงเอวังก็จบสิ้นลมหายใจ วันนี้หนุ่มพรุ่งนี้แก่แน่ไม่ต่างสุดท้ายร่างก็สลายกลายเป็นผง ลมหายใจเข้าออกบอกให้ปลงสิ่งยืนยงคงเหลือคือความดีขอบคุณครับ
ใช่พ่อกูถือนะ ฮ่าฮ่าข้าว่าอย่าช้าอยู่เลย รีบลุกถือมาเถิด ก็ไปสิ
นางสง เออ เออ ดอกไม้ งามเพราะแต่งและหัวใจ แม่เราได้สวงเหนือปวงหญิงใด เหล่าอนงเรื่องสวัสดก็เป็นทาสรักของเธอลาทุกต่อเท้าเธอทรงสถิตและทรงใจ
หากกระดำกระดำแต่งกาย สาวอีสานห้องเมื่อนอนละเมอคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจากบ่อยากมามั่นหมาย อายเคยคอยตั้งใจลอยเป็นประจำตกตอนค่ำใจอยู่น้ำไปแอบไว้ ลา ขอลาก่อนขอลาก่อน นะความเหงา ลา ขอลาก่อน ในน้ำเกลือเย็น หลับกลางดิน ดินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้ามืดสนิมดินปืนและความตายก่อนกันเมืองทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันนายรอช้างวันปล่อยตะวันจางหายปากแฝงตัวดูดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม นับแต่โบราณกาลมีบรรพชนของเรามากมายที่ยอมตายเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย จึงขอเชิดชูและสดุดีวีรกรรมของผู้กล้า เหล่านักรบนิรนาม ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากคำนี้ถึงลุงศพนักรบนิรนาม จ้องมองอยู่ได้คงใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็แค่แต่ใจสิแน่ อย่ายิ้มลงนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา ดูพี่จ้องฉันพี่นั้นทั้งเกรงกลิ่นอย่ายิ้มลงทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
โอ้ จะเสกคาถาลงนะหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วทิศทานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ